ถ้าอยากได้วิดเจ็ตแบบนี้ทำยังไง ไปดูในช่อง Copter Studio กันนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Copter Studio นะครับสำหรับใครที่อยากได้วิดเจ็ตแบบนี้ต้องมี iOS 14 ขึ้นไปนะครับ แต่มันเป็นเบต้า 7 อยู่นะครับ นี่ครับ 14.0 ตัวนี้เป็น iPhone SE นะครับ ขั้นตอนแรกแตะค้างที่หน้าจอกดรูปบวกด้านบนขวาสุด แล้วก็เลื่อนหาวิดเจ็ตที่อยากได้ ผมมาตัวนี้แล้วกัน แอปแนะนำ นี่เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับ แต่มีวิดเจ็ตเยอะก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ มันจะทำให้เครื่องอืดแบบนี้แหละ นี่แบบนี้แหละครับสำหรับใครที่อยากได้ต้องไปอัปเดตก่อนนะครับ รองรับตั้งแต่ iPhone SE ขึ้นไปจนถึง iPhone 11 Pro Max นะครับ วันนี้เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ